สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้จะมาสอนใช้มาโครโดยใช้โปรแกรม Logitech G Hub อันนี้จะเป็นสอนแบบเป็นเกมๆไปนะครับ ก็คือไม่เป็นการเซตมาโครแบบว่าใช้มาโครที่นี้แบบนี้เฉพาะเกมนี้และปุ่มไม่เพี้ยนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเริ่มต้นเลยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมใช้เมาส์ G502 Hero แต่ก่อนผมใช้ G402 Hero แต่ว่าใช้ได้แค่เดือนเดียวเจ๊งนะครับ พอเมาส์เจ๊งผมก็เลยไม่มีเมาส์ของ Logitech ใช้ ผมก็เลยไม่ได้สานต่อคลิปการใช้โปรแกรม Logitech G Hub นะครับ พอดีช่วงก่อนหน้านี้ G502 ราคามันลดจาก 2,950 เหลือ 1,290 ก็เลยได้มีโอกาสสอยมานะครับ ก็เลยใช้ 502 ต่อ ส่วนตัวเก่าเคลม แล้วเขาโทรมาแจ้งว่าไม่มีสินค้าให้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเขาจะคืนเงินเต็มจำนวนมาก็โอเค อ่ะ เริ่มต้นมานะครับ พอคุณเปิดโปรแกรม Logitech G Hub ปุ๊บเนี่ยมันจะ detect เลยว่าคุณมีเมาส์เอ้ยคุณมีอุปกรณ์อะไรของ Logitech บ้าง ในที่นี้ผมมีเมาส์นะครับ 502 Hero พอขึ้นหน้านี้ปุ๊บ ถ้าคุณกดที่เมาส์ก็จะเข้าสู่ตัวเมาส์ใช่ไหมกดตรงนี้ก็จะเป็นมาโครนะครับ อ่ะ งั้นก่อนอื่นเลย ตัวนี้มันอยู่ที่ Desktop Default กดเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ก่อน นี่คือผมเปิด Blade and Soul ไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็ผมจะมีด้านหน้าเป็น Desktop ตอนนี้คือ Desktop ไม่ใช่ Blade and Soul นะครับ ดังนั้นก่อนอื่นเลยถ้าคุณจะต้องการเซตมาโครแบบเกม by เกมให้ทำตามผมดังนี้เนี่ยคุณจะมีไอคอน Blade and Soul อย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย 1 เปิดเกม Blade and Soul 2 นะครับ 2 กดที่ Add Game or Application ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา เสร็จแล้วคุณกดคลิกขวาที่ Blade and Soul 1 ครั้ง แล้วกดคลิกขวาที่ Blade and Soul Brush ตรงเนี้ยคือหรือมันอาจจะขึ้นคำอื่นก็ได้ของเครื่องคนอื่น 1 ครั้ง แล้วกด Property คุณจะเห็น Location G Garena Game นะครับปึ๊ด Copy กด Ctrl C แล้ววางตรงนี้ Open แล้วคุณจะเห็น Blade and Soul Client ตรงนี้นะครับ Add Client มันมานี่แล้วคุณก็จะได้ มาโครที่จำเพาะเจาะจงสำหรับเกม Blade and Soul อย่างเดียวนะครับพอคุณได้มาปุ๊บ คุณก็กดเข้าไปนะครับปั๊บ คุณก็จะเป็น Client Blade and Soul BM กดเข้าไปที่เมาส์ กดเข้าไปที่ตรงนี้ นี่คือสถานะของเมาส์ของผมทั้งหมด default เลย เนี่ยคลิกซ้ายคลิกขวา middle click นู่นนี่นั่น ปุ่มข้างๆ มาดูตรงนี้เห็นไหมปึ๊บปึ๊บเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเซตอะไรบ้าง อย่างแรกคือผมเล่น Blade Master สาย 3 ใช่ไหม มาโครของผมต้องการแค่คลิกซ้ายคลิกขวา ดังนั้นผมจะใส่คลิกซ้ายคลิกขวาเข้า ที่ปุ่มไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ปุ่มคลิกซ้ายกับคลิกขวานะครับ middle click คือไม่โอเค ตรงนี้คือหดนิ้วมากเกินไป ดังนั้นปุ่ม DPI up DPI down นี่แหละเกะกะอยู่ ผมจะ disable มันไปนะครับ ไม่ใช้ อยากใช้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ตรงนี้ก็จะว่าง ดังนั้นผมจะทำมาโครนะครับ มาโครของผมลบทิ้งเลย ทำใหม่ พิมพ์ว่าสาย 3เหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาเหมือนกับอันที่แล้ว อันนี้คือ กดกดกดปุ๊บนะครับ ใช้ทีเดียวจบ อันนี้กดค้างใช้เรื่อยๆ ปล่อยคือเลิกใช้ อันนี้กด1ทีใช้เรื่อยๆ กดอีก1ทีเพื่อหยุด อันนี้ไม่รู้ช่างมัน เอาตรงนี้แล้วกัน เนี่ยครับ repeat while holding start now นะครับ ปุ๊บ RT record RT stop เรียบร้อยนะครับ save edit เพิ่ม delay ผมใช้ delay อยู่ที่ 15 millisec 15 millisec นะครับ 15 15 save เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ปุ่มนี้ว่างอยู่นะครับ ผมก็ใช้ปุ่มไหนดีว่า ผมก็นั่งนึกนะครับ อันนี้ผมนิ้วผมมาถึงประมาณตรงนี้ แต่เวลาจับจริงๆ นิ้วมันจะงอนะครับ ดังนั้นผมจะเอาไว้ปุ่มนี้ ก็เอาเมาส์จิ้มแล้วก็ลากมา จึ๊ก เรียบร้อย สาย 3 สาย 3 คือ RT ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวมานี่ กดเข้าตรงนี้ ผมลองกดมาโครดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ มันกลายเป็น DPI mouse เพราะว่า default ของ Windows ผมอะปุ่ม DPI มันยังอยู่ใช่ไหม แต่ว่านี้ไม่ใช่นะครับ ดังนั้น เมื่อกี้ต้องกลับมาเป็น Blade and Soul อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นสาย 3 เรียบร้อยแล้ว add มาตรงนี้แล้วครับ คราวนี้ยุบลงไป ใช้ได้หรือเปล่า มาดู เดี๋ยวดูนี่นะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ กดแล้วเป็นไง มาโครสำเร็จนะครับ แล้ว activate ไปถึง Windows ไหม ไม่ใช่นะครับ ดูผมจะพิมพ์อะไรตรงนี้นะแงแงแงไม่ได้นะครับ มันยังเป็นปุ่ม DPI เหมือนเดิม ก็แสดงว่าเรา add game by game สำเร็จนะครับ อ่ะ ทีนี้งั้นก็เดี๋ยวสอนอีกเกมหนึ่งพอดีผมเล่นเกมประเภทยิงๆด้วย เดี๋ยวผมจะไปเซตปุ่มที่เป็นการยิงเคาะเคาะคือปืนบางปืนมันยิงรัวไม่ได้ ใช่ไหมมันยิงปังปังปังมันมีแค่ยิงรัวกับยิงทีละนัดปรับได้ แต่ว่าถ้ามันลั่นกระสุนเร็วเกินไป เราคุมกระสุนไม่อยู่ หรือปืนบางปืนมีแต่ยิงทีละนัด เราอยากยิงรัวๆแต่ขี้เกียจกดรัวๆมันเมื่อยนิ้ว เราก็ทำมาโครได้อ่ะเดี๋ยวไปทำมาโครเกมแบบนั้นกัน ก็จะเป็นเกม Call of Duty Modern Warfare ตัวนี้ กดได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเกมพวกเนี้ยมันเมาส์ของเราโปรแกรม G Hub มันค่อนข้างฉลาดนะครับ เวลาเรากดมาตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยมันจะ detect นะครับ เดี๋ยว มันจะ detect คือพอคุณได้เมาส์มาโปรแกรม G Hub เนี่ยคุณกด Scan Now นะครับ มันจะโผล่มาเลยเกมที่คุณเล่นอยู่ มันจะโผล่มา แต่ถ้าไม่โผล่เราใช้มุกเดิมนะครับ Add Game or Application แล้วคุณคลิกขวาที่ Call of Duty หรือเกมที่คุณเปิดนั้นๆ แล้วคลิกขวาอีกทีหนึ่งแล้ว Property แล้วก็ไปหา Location Location เป็น G Call of Duty Modern Warfare Control C แล้วไปวางไว้ตรงนี้ แล้วกด Enter แล้วก็หานี่ตัวนี้ นี่คือตัวไอคอนเกมที่คุณจะใช้ แต่ในเมื่อเกมมัน detect เจอมาแล้ว ก็ไม่จำเป็นนะครับ คุณก็กดเข้ามาปั๊บ แล้วกดเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วกดที่ตรงนี้ แล้วกดที่ตรงนี้ จากนั้นคุณก็เซตนะครับ ซึ่งผมเซตตัวคลิกซ้ายคลิกขวาไม่ยุ่งกับมันอยู่แล้ว ตัว DPI นะครับ ผมเอาออกเนี่ย DPI up DPI down ผมลบทิ้ง แล้วผมตั้ง M shoot นะครับ ตัวนี้ shoot อยู่ที่ตัวนี้ ปุ่มนี้ ในนั้นมีอะไรบ้าง ก็วิธีทำนะฮะเดี๋ยวผมลบออกก็ได้ ผมลบออกนะครับปั๊บ ตัวนี้เป็น DPI down แล้วผม disable อีกทีหนึ่ง create new macro เป็น shoot ใหม่อีกทีหนึ่ง SHOT แล้วก็ repeat while holding เหมือนเดิม เพราะว่ากดค้างเพื่อยิง start now คลิกซ้าย record โป๊กนะครับ stop ผมใช้แค่อันเดียวพอ นะครับ แล้วก็ใส่ delay ทีนี้ มันคือ delay ในการกดแต่ละครั้ง ถ้าสมมุติว่าปืนกระบอกหนึ่งมันก็คือมัน1วินาทีมันอาจจะลั่นประมาณ 6-7 นัด ถ้ามันคุมไม่อยู่ คุณก็ดูความเหมาะสม 1 วินาทีลั่น 4 นัด โอเคไหม ใส่ 25 millisec นะครับ เป็น 1 วินาที 4 นัด ก็ไม่เลวร้าย เพราะว่าปืนบางปืนต่อให้ลั่นเร็วแค่ไหนมันเร็วกว่านั้นไม่ได้ อย่างเช่นปืนพก ปืนพกมันก็ยิงได้จำกัดนะครับ แล้วก็กด save แล้วก็ลากมา ใส่ตรงนี้ นี่ได้ shoot ละ ทีนี้ ไปลองดูดีกว่าว่ามันใช้ได้จริงไหม
I'm moving.
โอเค เข้าเกมมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ อันนี้คือปืน M4A1 นะ มันจะมีโหมดการยิงอยู่ 2 แบบก็คือกด B จะเป็นยิงรัวนะครับ ค้างยิงรัวไปเลย กด B ทีนึงยิงทีละนัดนะครับ กด 1 ทีก็ยิง 1 ที จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าทำไม เดี๋ยวดูอีกปืนหนึ่งก่อน ปืนนี้เป็นปืนพก ปืนพกเนี่ยไม่มียิงรัว แล้วก็ จะต้องสั่งยิงทีละนัด เป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้น มาโครที่เราทำไว้ก็คือเป็นมาโครที่ อาจจะ ให้ยิงต่อเนื่องโดยการที่เรากดเมาส์ค้างไว้ทีเดียวเพื่ออะไรเพื่อหนึ่ง ปืนแบบนี้มันยิงรัวได้ก็จริง แต่ว่าถ้าที่ระยะไกลมากๆ การยิงแบบเคาะ นะครับ มันจะเล็งได้ง่ายกว่า นะ มันจะเป้าอยู่ที่เดิม ถ้าคุณยิงรัว มันจะคุมยากหน่อย ดังนั้นการที่เราเซตเมาส์ยิงแบบเคาะๆก็หวังผลสำหรับปืน ระยะไกล แล้วก็ปืนสั้นที่จะได้ไม่ต้องเมื่อยนิ้วนะครับ เวลามันปะทะกันระยะประชิด เซตไว้ยังไงบ้าง นะ เซตไว้นะครับ อย่าง default ของตัวนี้ Call of Duty Modern Warfare นะครับ เราเซตไว้ที่ มาโครเป็นนะครับนี่ 50 millisec นะครับ 50 millisec ก็คือ1วิออก 2 นัดนะครับลองใช้ดูนะ นี่คือกดค้างนะครับ นี่ ไม่ต้องกดนี้นะ อันนี้กดเอง อันนี้กดค้าง ถ้ามาใช้กับปืนยาวนะครับ ก็ต้องปรับเป็นยิงทีละนัดก่อน เราลองดู มันคุมง่ายกว่านะครับ เพียงแต่ว่าไม่เหมาะกับการยิงระยะประชิด เพราะว่ากระสุนลั่นช้าศัตรูตายช้านะครับ ถ้าระยะประชิดยังไงก็รูดดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า
Moving out.
มาโครเนี่ยนะครับ มาโครของเรามัน ยิง ไม่เร็วพอ ตรงนี้คุณก็มา edit เอานะครับ เป็น 0.3 ก็ได้นะครับ 0.3 ก็ได้ เซฟ แล้วก็มาลองดูอีกทีหนึ่ง ปืนสั้นหมดแล้วนะครับ เติมก่อน ปืนสั้นก็ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้ไปลองศึกษาแล้วก็ทดลองกันเอาเอง เพราะว่า ยังไงดีล่ะ คือมาโครอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ อัตราการลั่นกระสุนของแต่ละคนที่ชอบก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นตรงนี้ของใครของมัน ผมแค่แนะนำวิธี นะครับแนะนำวิธีว่า
Heading this way.
โอเค ให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ เรียบร้อย น่าจะเข้าใจนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้ ขอให้เป็นเกี่ยวกับโปรแกรม G Hub แล้วติดตั้งอย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็คือติดตั้งไม่ผ่านอะไรเงี้ยผมตอบไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะ พบกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับ G Hub น่าจะจบหลักสูตรแล้วล่ะ
Primary LZs are marked. Extract is standing by.
นะครับสำหรับตรงนี้เกมไหนก็เกมนั้นแน่นอน ไม่มีการคล่อมเกมนะ เนี่ย อย่างเช่นตอนนี้ก็เป็น Call of Duty นะครับ ถ้าไม่ได้เข้า Call of Duty ก็จะเป็น Desktop Desktop ผมก็ไม่ยุ่งอะไรกับมันเลยนะ Desktop เนี่ยจะเป็นปุ่มเดิมทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็น Blade Soul ตอนนี้ก็ เป็นแบบนี้ นะครับ นี่ไม่มีปุ่ม DPI แล้วก็เป็นสาย3โอเค งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ